สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Narin the Hero นะครับ คลิปนี้นะครับเรามีกล่องนี้นะครับ มาแกะกล่องนะครับ มา unbox กันดูนะครับ แกะกล่องสองแผงไม่ได้นะ เพราะว่าไม่ใช่แผงนะครับ ผมตัวนี้จะเป็น งานเหล็กนะครับ งานสำเร็จตัวแรกของผมเลยนะครับ ผมผมก็ อยากจะมาลองดูนะว่ามันเป็นยังไงปกติผมจะต่อแต่พลาโมนะ พวกพลาสติก model kit นะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นงานสำเร็จเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็น Great mazin kaiser นะครับผมก็ box art นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นเหมือนกล่องสีลังกระดาษแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีรูปแบบของตัวหุ่น Great mazin kaiser นะครับ ไม่เคยเล่นเลยนะครับ งานสำเร็จนะครับ เดี๋ยวลองมาแกะกล่องกันดู unbox กันดูว่างานนะครับ ด้านในจะเป็นยังไงนะครับ ก็ราคาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้เลยนะผมผม เอามานานแล้วนะครับ ซื้อมานานแล้ว แต่มันยังไม่ได้แกะสักทีนะครับผมก็เดี๋ยวจัดไปเลยนะครับ มาดูพร้อมกันเลยว่าในกล่องนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ สำหรับกล่องนี้นะครับ Great mazin kaiser ตัวนี้นะครับ เป็นงานของค่าย CCS Toys นะครับผมแล้วก็มีราคาอยู่ที่ประมาณ แปดพัน นะครับ ตัวนี้ แปดพัน ก็ คุ้มค่ากับการลองอยู่เหมือนกันนะ ดูหุ่นแล้วมันสวยนะครับ เป็นหุ่นจากพวก super robot อะไรแบบนี้นะครับสำหรับ Great mazin kaiser นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง unbox ไปด้วยกันนะครับผมดูซิว่ามันจะเป็นยังไงในกล่องนี้นะครับ ซึ่งครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลยจริงๆนะครับผมไปกันเลยนะครับ เปิดกันเลยวะ เออ ด้านในนะครับที่เปิดออกมาเจอนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเหมือน ใบปิดเนี่ยนะเป็นเป็นแผ่นปิด กล่องนะครับผม ก็ให้ความรู้สึกเหมือนกันพลา Master Grade สมัยก่อนนะครับ ที่เมื่อก่อนเนี่ยตรงในกล่องหลังจากเปิดเข้ามานะครับ มันก็จะมีใบปิดแบบนี้นะครับสำหรับรูปแบบของตัวหุ่นนะครับ ออ๋อด้านหลังนะครับนี่ ด้านหลังจะเป็นฉากแบบนี้โอ้โห ใหญ่นะเนี่ย นะครับอาจจะดูทุลักทุเลนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมันมันใหญ่มันกินพื้นที่เยอะนะครับผมเป็นรูปของ Great Machine นะครับผมที่เป็นเหมือนภาพวาดเลยนะนะครับโอ้สวยงามมากเลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นตัวหนังสือสีทองทองแบบนี้นะครับเป็นแผ่นปิดนะ แล้วก็มีรูปของตัวหุ่น Great Machine Kaiser อยู่นะครับ ก็สวยสวยดีสวยดีนะครับ ด้านในนะครับที่เห็นในกล่องนี้นะครับโอ้โห เกะกะวะแป๊บหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวไปดูทีละถาดกันเลยนะครับผมแยกส่วนถาดออกมาแล้วเมื่อกี้มันอยู่ในกล่องนะครับมันมันมันใหญ่เกินนะครับผมใหญ่ล้นเฟรมนะครับก็มองไม่ค่อยจะเห็นนะ อันนี้จะเป็นถาดแรกนะครับทั้งหมดมันจะมีอยู่ถาดโฟมนี่ถาดแรกหนึ่งถาดนะครับผมแล้วก็ เอ่อจะมี แล้วก็จะมีไอ้ถาด ที่เป็นพลาสติกนี่อีกสองถาดนะครับที่เป็นดาบเนี่ยดาบพวกนี้นะครับผม ถาดใหญ่อีกหนึ่งถาดนะครับที่เป็นปีกเนาะนะครับโอ้โหดาบโคตรสวยเลย มีฐานนะครับนี่ Action Base สวยๆเลย Great Machine Kaiser นะครับ แล้วก็พวกถาดมือต่างๆนะครับนี่ มีอยู่กี่ถาดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าถาดแล้วก็หนึ่งกล่องโฟมนะครับตัวนี้จะเป็น ในส่วนของตัวหุ่นนะจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ไป เดี๋ยวไปดูทีละถาดกันเลยนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ จะได้รีวิวหรือเปล่านะ <laughs> คลิปนี้นะครับเพราะว่ามันจะยาวไปไหมนะครับเดี๋ยวลองแกะกล่องดูแล้วกันนะครับว่าครั้งแรกเนี่ย ที่ผมลองงาน เหล็กนะมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะมีอะไรบ้างผมก็ไม่เคยเล่นนะนะนะครับ ชิ้นแรกนะครับที่เปิดออกมาได้นะครับผมก็จะเป็น คู่มือต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ อืม อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นเหมือนแผ่นอะคริลิกนะครับเอ่ออะคริลิกอันนี้นะครับน่าจะไปตั้งกับ เอ่อไปตั้งกับตัว Action Base นะครับก็จะมีน่าจะเป็นโลโก้นะครับของ เอ่อ Great Machine Kaiser นะผมก็ไม่เคยดูนะ Super Robot เนี่ยนะครับรู้แต่ว่ามันเป็นหุ่นของ Super Robot นะเนาะนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคู่มือนะครับคู่มือการประกอบต่างๆนะครับอ๋อด้านในก็จะเป็นแผ่นพับนะ มันไม่ใช่เป็นเล่มนะครับผมเป็นแผ่นพับ มีสามหน้านะครับ ก็จะบอกชิ้นส่วนต่างๆว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับมีข้อตรงข้อต่อยังไงการประกอบยังไงใส่ฐานแบบไหนนะครับมีไฟด้วยนะฮะ อุปกรณ์ต่างๆมีอะไรบ้างนะครับก็จะบอกนะ Action Base ติดตั้งยังไงอะไรประมาณนี้นะครับมี มีอยู่แค่สามหน้านะครับนี่ ใบเล็กๆนะครับ อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย อ๋อ นี่ สามารถใส่ฐานได้ก็จะบอกนะสามารถใส่ฐานตรงมือได้นะครับมือก็จะมีแสงละมั้ง ประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้จะเป็นใบ รับประกันใบ cer อะไรแบบนี้นะครับผม warranty sheet นะ ใบการันตีนะครับ ประมาณนี้นะครับ เขาซีลมาค่อนข้างดีนะนะครับเป็นกล่องโฟมแล้วก็ เนี่ยซีลมาดีมากๆเลยนะครับก็ต้องมาใช้คัตตงคัตเตอร์กัน นะครับเดี๋ยวลองดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ลุย แพ็กเกจเขาซีลมาดีนะครับก็ซีลรอบเลยนะครับตรงส่วนที่เป็น ตัวหุ่นนะครับผมก็ใช้คัตเตอร์กรีดรอบๆนะครับก็เปิดได้นะฮะ ลองมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับของนี้นะ เสียวว่ะ <laughs> มันไม่เคยเล่นอ่ะตัวนี้นะครับผมก็ อ่ะมีความแพงอยู่เหมือนกันนะครับ ดูอะไรก่อนดีล่ะอ่ะชิ้นนี้นะครับอ่ะดูชิ้นนี้ก่อนแล้วกัน ชิ้นนี้มันคืออะไรวะ ไม่รู้ชิ้นนี้คืออะไรไม่รู้นะครับผมก็หมุนได้เหรอ อะไรวะ นะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวต้องมาลองดูคู่มือกันอีกทีขออภัยด้วยนะครับผมเราก็มาดูกันพร้อมกันนี่แหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่าเขายังมีซีลมาอีกชั้นหนึ่งนะครับผมก็นี่เป็นแผ่นปิดก็ถือว่าทำมาได้อย่างดีนะครับ โอ้ยไม่อยากเอาออกจากถุงเลยอ่ะดูหน่อยแล้วกันดูหน่อยแล้วกันนะครับ เออ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับหนักอยู่นะนะครับน่าจะเป็นอาวุธอ๋ออ๋ออ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย อาวุธของเขานะครับหมุนได้ไหมวะ ทำสีมาได้อย่าง เนียบเนียบเลยนะครับคืออะไรวะเนี่ย <laughs> อันนี้กางได้ไหมเหมือนจะขยับได้นะครับ อาวุธเหรอ backpack เหรอ ใช่ไหมนะครับใครรู้บ้างนะครับผมก็ นะ ไม่มีประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับ super robot นะแต่ว่าแบบโอ้โหงานสวยเลยงานสวยเลยนะครับผมคมคมกริบคมกริบนะไปเดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกัน เอ่อมีชิ้นส่วนที่ค่อนข้างแปลกหูแปลกตาเยอะเหมือนกันนะครับ โอ้โหมันทะลุว่ะ มีชิ้นส่วนที่ค่อนข้างแปลกหูแปลกตาเยอะเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็ ขอลอง ดูไปกับเพื่อนๆพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค อ่ะชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้คือ อะไรวะ <laughs> น่าจะติดกับ Action Base นะดูแล้วนะครับผมน่าจะติดกับ Action Base นะครับตัวนี้น่าจะโยกได้งอได้ละมั้งนะครับโอ้โหเสียวนะครับกลัวมันหัก <laughs> นะอะไรไม่รู้นะครับล่ะดูไปด้วยกันนะ ใส่ไว้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับ ชิ้นนี้จะเป็นเอฟเฟกต์นี่ตรงนี้มีฐานมีอะไรพร้อมเลยนะครับ กดยังไงวะเปิดยังไงเนี่ย เนี่ยเป็นเหมือนอ่าเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายอะไรสักอย่างนะครับสีอ๋ออ๋อเนี่ยต้องดึงต้องดึงตัวกั้นฐานนี้ออกนะครับจะโชว์ไฟได้นะครับ เป็น แอล อี ดี เนาะ นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนลูกพลังงานอะไรสักอย่างนะครับ อ่าเอามาประกบกันอีกทีนะ น่าจะประกบตรงนี้นะครับนี่น่าจะประกบตรงนี้แหละปิดหน้าปิดหลังแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นชิ้นของ ชิ้นของเอฟเฟกต์นะครับ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะผมก็ ไม่เคยเล่นนะเนาะอาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับกับ ชิ้นงานนิดนึงอ๋อมีอยู่สองชิ้นนะครับมีสองชิ้นนะด้านในนะครับ ไม่ใช่ตื่นเต้นอย่างเดียว เสียวด้วยนะครับ เพราะว่า <laughs> งานมันค่อนข้างราคาสูงอยู่นะครับ อันนี้เขามีฐานมาให้ด้วยนะครับ ฐานกระดุมนะ งานมันค่อนข้างราคาสูงด้วยทำให้ผมไม่ค่อยจะกล้าเอาออกกล้าจับสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นชิ้นส่วนไหล่นะครับ มีมาให้สองชิ้นนะครับ ชิ้นส่วนไหล่ก็ เดี๋ยวขอดูสักชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นส่วนไหล่ทำสีมาให้อย่างดีเลยนะครับผมด้านในก็มีชิ้นส่วนพัดใสด้วยสีทองด้วยนะครับ ด้านในก็มีทำสีมาให้ด้วยสีทองนะครับผมก็ชิ้นส่วนไหล่ถือว่าสวยงามดีนะครับ อันนี้เป็นพลาสติกนะเป็นพลาสติกนะครับน่าจะมีส่วนที่เป็นพลาสติกด้วยนะครับผมแล้วก็ส่วนที่เป็นโลหะด้วยนะครับ โอ้โหนี่นี่แค่ฐานแรกนะเนี่ยนะครับโอ้จะอยู่ว่ะ <laughs> ไปทีนี้ไปดูที่ตัวหุ่นกันนะครับตัวหุ่น ก็มีแผ่นรองมาเซฟตัวหุ่นได้ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับผมโอ้โหโคตรหนักเลยอ่ะ หืม มา มีสิบโลได้ มีสิบโลได้นะครับโอ้โหหนักหนักหนักไม่ถึงสิบหรอกนะครับประมาณห้ากิโลได้นะครับผม โอ้โหหนักมาก อือ ดูรายละเอียดของตัวหุ่นนะครับโอ้โห อ่ะเทียบกับมือผมโอ้โหต้องเกร็งแขนเลยเนี่ยหนักเลยนะครับมีมีความน้ำหนักมาก ด้วยนะครับเอวเนี่ยหมุนได้นิดหน่อยนะครับลื่นดีนะครับ เอ่อ สงสัยต้องแกะกล่องอย่างเดียวแล้วแหละนะครับเดี๋ยวค่อยมารีวิวแล้วกันเนาะนะครับดูก่อนเพราะว่ามันก็มีหลายชิ้นหลายถาดนะครับนี่ดูด้านหลังนะครับ ทำสีมาค่อนข้างเนียบนะครับผมแล้วก็ตรงส่วนของสีเงินที่เขาให้มาก็ จัดจัดเด็ดจัดจริงๆนะครับโอ้โหสุดยอด ซีดเป็นเพื่อนผมหน่อย <laughs> โอ้เก็บขอเก็บก่อน หนักมาก ก็ สวยงามนะครับสวยงามแล้วก็มันมีงานอีกตัวหนึ่งที่เป็น ตัวเอ่อที่เป็นเขาเรียกว่าชื่ออะไรอะไซเบอร์ตัวไซเบอร์นะครับที่กำลังจะออกมาล่าสุดนี้นะครับผมก็ ก็ได้สั่งไปด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะรอดูแล้วกันว่างานมันจะเป็นยังไงนะครับแค่ตัวนี้ผมก็ โอ้โหไม่ไหวแล้วสุดยอดเลย โอ้โหไม่กล้าจับเลยนะงาน น่ากลัว ใส่ไว้ก่อนนะครับอันนี้จะเป็นถาดแรกนะครับ นี่อันนี้จะเป็นถาดแรกที่เป็นถาดโฟมนะครับขอขอปิดไว้ก่อนแล้วกันนะเสียวมากโอ้โห อ่ะเอาออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวเนาะเดี๋ยวค่อยมารีวิวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม อ่านี่จะเป็นถาดที่สองนะครับถาดนี้จะเป็นถาดอาวุธต่างๆนะครับ มันจะเหมือนกันนะครับอันนี้จะเหมือนกันสองถาดนี้นะครับเดี๋ยวดูไปถาดเดียวแล้วกันนะครับ เปิดออกไปพร้อมกันเลยนะฮะ นี่เป็นในส่วนของตัวดาบนะครับ ตัวดาบจะเป็นพลาสติกนะครับ มี detail ที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตัวดาบเป็นพลาสติกนะนะครับ ตรงส่วนที่เป็นเหล็กน่าจะเป็นส่วนของตัว หุ่นนะ ส่วนของตัวหุ่นที่เป็นเป็นเป็นเหล็กทั้งตัวเลยนะครับ อันนี้จะเป็นอะไรวะ อ่าน่าจะเป็นตรงเกราะแขนนะครับ ที่มีแหลมๆแบบนี้นะฮะ สีสันสวยงาม สีสันสวยงามนะครับ ในนี้จะมีอ่ะสองฝั่งเลยนะครับนี่ สองฝั่งนะครับ มี effect part แสงที่เป็นแสงสีม่วงต่างๆ สายฟงสายฟ้าอะไรแบบนี้นะครับ ผมสำหรับแผงนี้นะ ก็อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ไม่มีอะไร มันไปเน้นหนักที่ไอตัวหุ่นเมื่อกี้นี่แหละ โอ้โห สุดยอด สุดยอด <laughs> เก็บก่อน นี่อันนี้อีกแผงหนึ่งนะครับ แผงต่อไปอันนี้จะเป็นแผงใหญ่อีกหนึ่งแผงนะครับ ในส่วนของดาบและก็ปีก โอ้โห เทียบเท่าฝ่ามือผมเลยนะ ปีกแต่ละข้างนะครับ คืองานสวยมากแล้วก็ตัวใหญ่มากนะครับ มีความรู้สึกเหมือน กลัวไปเลยนะครับ กลัวที่จะจับจะเล่นนะครับผม เพราะว่า <laughs> ราคาก็เอาเรื่องอยู่แล้วก็งานก็ตัวใหญ่มากๆ แล้วก็ มันเป็นเหล็กด้วยเนาะ กลัวมันพังอ่ะ อ่ะขอดูชิ้นแรกกันก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนของดาบที่เป็นดาบหลักมั้ง อ่า ดูก๊อกแก๊กนะก๊อกแก๊กข้างในเนี่ย น่าจะมีไฟนะครับ น่าจะมีไฟด้วยนะครับ ดูด้ามดาบสวยมากเลย สีทองนะครับทำมาดีมากนะครับ อืม ดาบสวยเลย ใหญ่ๆนะครับ เฮ้ย นี่ อันนี้น่าจะเป็นชิ้นอะไรนะครับ ต้องไปประกอบกับดาบอีกทีนะครับ เดี๋ยวไปดูคู่มือกันเนาะนะครับ เพื่อนๆนะครับ ในช่องเราเนี่ย นะ เพื่อนๆในช่องเราเนี่ยมีใครที่เล่นงานสำเร็จแบบนี้ไหม นะครับ มีใครที่ได้ลองประกอบไอ้พวกงานที่เป็นงานโลหะงานสำเร็จแบบนี้หรือเปล่า งานของค่าย ซี ซี เอส Toy เนี่ยผมว่าออกมาหลายตัวก็ค่อนข้างสวยนะ แต่ว่าราคาสูงอยู่ผมก็ ไม่ค่อยกล้า <laughs> ไม่ค่อยกล้า ราคามันแพงนะครับ เดี๋ยวแม่บ้านบ่นนะฮะ อันนี้อะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวมาดูตรงปีกดีกว่านะครับ ที่เป็นไฮไลท์เนาะนะครับ ตรงส่วนของปีกนี้นะครับ ผมก็ เป็นพลาสติกนะ คือถ้าเป็นเหล็กก็คงจะรับน้ำหนักกันได้ กันได้หนักเหมือนกันนะตัวนี้นะครับ ปีกตัวนี้ก็ไม่มีจุดขยับอะไรนะครับ มี ดึงออกได้ไหม แต่ปีกสวยมากนะครับ ปีกสวยจริงๆนะครับ ดู detail รายละเอียดของตัวงานที่เขาให้มานะครับ สวยจริงๆนะครับ อันนี้อ่ะมีลูกเล่นอะไรนิดนึงนะครับ น่าจะพับปีกงอปีกอะไรได้แบบนี้นะครับ ยังไม่กล้างอนะกลัวหัก เฮ้ย มีอยู่สองปีกนะครับ อันนี้นะฮะ ถาดใหญ่นะหนึ่งถาด อันนี้จะเป็นในส่วนของ Action Base นะครับ Action Base ก็ใหญ่ขนาดฝ่ามือนะครับ เหมือนสมุดเล่มหนึ่งเลยนะครับ ก็มีตัวหนังสือ Great mazin kaiser สีทองอยู่นะครับ ก็ Action Base จะเป็น สีดำๆธรรมดาหนาๆอยู่นะครับ มีแกนเหล็กให้ด้วยนะครับ แกนเหล็กนี่นะจะมารับน้ำหนักของตัวหุ่นนะครับ ด้านล่างก็จะมีเหมือน ไม่ได้แกะเนาะเนี่ย มันเหมือนแกนอะไรสักอย่างมาค้ำตัวหุ่นนะครับ มีแกนเหล็กด้วยนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัว Action Base นะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายจะเป็นพวกมือต่างๆนะครับ ผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นชิ้นหน้าอกนะ เดี๋ยวดูกันสักหน่อยนะครับ ชิ้นมือไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ เพราะมันชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับผม <laughs> อ่ะ อันนี้อะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นตรงส่วนของหน้าอกนะครับ detail ที่เพิ่มเติมเข้ามาตรงส่วนหน้าส่วนหน้าอกอะไรหรือเปล่านะครับอ่ะงอได้บ้างนะ งอได้อยู่นะครับ อึ๊บ มีอะไรอีกอะ อ่ะดูชิ้นหน้าอกกันหน่อยนะครับ ชิ้นหน้าอกจะเป็น part ใสๆนะครับ ตรงนี้นะครับ น่าจะมี ที่มันเป็นขั้วนะครับขั้วไฟเนาะ ถ้าไปแตะตรงหน้าอกปุ๊บน่าจะไฟขึ้นนะครับ ผมประมาณนี้นะ นี่ ตรงนี้จะเป็น part ใสนะครับ ไฟออกน่าจะสวยนะตอนนี้ ชิ้นนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับ มีอีกหนึ่งชิ้นเหมือนกันนะตรงนี้นะครับ ผมเป็นเคียวคล้ายๆเคียวเนาะ เหมือนเคียวตั๊กแตนตำข้าวนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ สีสันทำมาได้อย่างเนียน เนียนกริบนะครับ มีหลายๆชิ้นส่วนนะครับ ต้อง เอ่อถึงจะเป็นงานสำเร็จนะครับ ก็ต้องอาศัยคู่มือเหมือนกันนะครับ อาศัยคู่มือในการประกอบการอะไรเหมือนกันนะครับ อันนี้ มีขยับยึกยักยึกยักได้ด้วยนะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ทำสีมาดีเลยนะครับ detail สวยนะครับ สวยงามอ่ะ ชอบอ่ะ <laughs> แต่ แต่ที่บอกนะครับ แพงเหลือเกินนะ อ่ะ ไปดูในส่วนมือกันบ้างนะครับ มือ ค่อนข้างโอเคดูตันๆนะ มือนะ ขยับได้ทุกนิ้วทุกข้อนะครับ มือนะครับ ทุกนิ้วทุกข้อเลยนะครับ สเกลของงานตัวนี้น่าจะเป็นงานสเกลหนึ่งต่อเจ็ดสิบสองนะครับ มือจะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีสามคู่นะครับ มีสามคู่แล้วก็มันมีมือตรงส่วนที่เป็นมือ เอฟเฟกต์สีม่วงๆแบบนี้อีกสาม สามข้างนะครับผม ตรงนี้สามารถใส่ฐานได้นะครับ แล้วก็จะเป็นมือแสงอะไรแบบนี้นะ อ่ะ หมดแล้วนะครับสำหรับ Great Machine นะครับ Great Machine Kaiser นะครับผมก็ ก็ของก็ได้เยอะดีนะครับผมอ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตรงหน้าหน่อยนึงนะครับ เมื่อกี้ลืมดูหน้านะ นี่เป็นหน้าของ Great Machine นะครับ ทำมาสวยมากนะครับผมแล้วก็มี detail รายละเอียดที่งดงาม งดงามไม่งามได้ยังไงนะ แปดพัน นะครับผมเอ๊ะนี่อ่ะดูกันอีกสักหน่อยนะครับผมเออไม่งามได้ไง เฮ้ย เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันอีกทีนะ ตัวนี้ถือว่าเป็นการ unbox ก่อนละกันนะครับผมซึ่งไม่มีประสบการณ์การเล่นงานสำเร็จเลยนะครับผมก็ ขอลองนิดนึงที่ Great Machine นะครับผมก็ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยว นะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวเจ้าตัว Great mazin kaiser ตัวนี้กันนะครับที่เป็นงานสำเร็จดูซิว่ามันจะสวยงามขนาดไหนและมันจะแตกลายหรือเปล่า แต่ว่า น่าจะแตกยากอยู่นะนะครับอ่าถ้าไม่ใช่ตัวที่ชอบจริงๆก็น่าจะน่าจะยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับอาจจะได้ปีละตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้มาดูรีวิวเจ้าตัว Great Machine Kaiser ตัวนี้กันนะครับดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะสำหรับงานสำเร็จตัวแรกของผมนะครับโอเคครับจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ